โอ้ความรักเอ่ยสุดที่สวงเชย จะเลยบรรลนำพัน รักเจ้าตั้งแต่วัน สู่สวรรค์วันที่เธอฉันคอยหา พี่ปองน้องปองต่างคนต่างปอง ต่างเอ่ยว่าน้องนักหนา รักเจ้าเจ้าไม่มา เจ้านี้หน้าแก้วตาอย่าใจ รัก เป็นพี่สุด พี่ยาว และสอนจนตาย อย่าเลยห่างไกล พี่หวงดวงใจน้องคนไม่ได้เคียงคอง พี่ปองน้องคนตั้นขอ รักคู่คู่ครองคอง พี่ปองน้องปองต่างคนใจปอง แล้วพี่จะรำตัว รักเป็นพี่สุดพี่อาวรณ์และสอนจนตาย อย่าเลยห่างไกล พี่หวงดวงใจน้องคนไม่ได้ เคียง คอง พี่ปองน้องคนแต่ขอ รักคู่คู่ครองคอง พี่ปองน้องปองต่างคนใจปอง เหลือพี่ก็เดียวตัว เรือนแพ สุขจริงยิ่งกระแสธารา กลิ่นน้ำนมรวมเชื้อมา หยาดมา ละลาดนตรี หลับอยู่ในความรัก และความชื่นชูความรักเกินเช่นนี้ กลิ่นดอกไม้ยำยวนแดงทุกทวนยวนดี สุดสาฝันและปรึกษา เรือนแพ น้องลอย คอยความรักนานนาอย่าดักกันกรุณา อย่ามา เรื่องสวรรค์ วิภาน้อยลอยริมฝั่ง ถึงอ้างว้างหัวใจลำพัง ที่